สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ได้มาก็2 เดือนก่อนแล้วครับท่านเกือบ3 เดือนแล้วครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน ก็ได้มาแล้วผมก็แยกกันครับว่าปีพ.ศ.นั้นปีพ.ศ.นี้แยกออกครับอันไหนราคาน้อยราคาเยอะก็ เขียนมาอีกต่างหากครับท่านกลัวกันลืมครับ เพราะบางครั้งนี้ใส่ด้วยกันมั่วๆเนี่ยมาดู คู่มืออีกทีนึงก็มึนเป็นหมดเลยครับท่านผมเนี่ย ไม่ได้รับซื้อนะครับท่าน หาเก็บมาตาม ในระบบเวียนเราเนี่ยครับท่านไปซื้อของมั่งให้เพื่อนเอามาให้มั่งให้น้องสาวเอามาให้มั่งอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน หรือว่าคนที่รู้จักเขาเอามาให้ครับ เอามาแลกมั่ง หรือบางคนก็มาพูดตามตรงเลยนะครับเอามาแลกเหล้าเลยครับท่านเพื่อนๆครับชอบกินเหล้ากันครับ ผมก็กินเหมือนกันครับแต่นิดหน่อยนะครับท่าน เรามาดูครับว่า เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ คิวโพลิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปซะแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับ และเหรียญนี้มีราคาอยู่ 2-3 จุดครับดู2 จุดครับเห็นไหม นี่ครับ ที่ รอยต่อระหว่างสีทองกับ สีเงินเนี่ยมันจะมีอยู่อีกชั้นหนึ่งครับเป็นเหรียญ3ขอบนะครับเนี่ยนี่ครับ เหรียญนี้นะครับราคาดีนะครับถ้าใครมีแบบนี้โอเคเลยครับ ลักษณะของนี้ก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดชูเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ แล้วมาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่าน ก็สวยงามเหมือนกันครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ส่วนมากเราก็สังเกตดูตรงไหนรู้ไหมครับหนึ่งนี่ครับจุดหนึ่งนี่ครับ ตรงนี้ครับที่ปลายปากกาจี้อยู่นี่นะครับ อีกจุดหนึ่งเขาจะ มาดูที่เบื้องหน้าพระองค์ท่านแล้วก็บนพระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ไล่ลงมาด้านหลังแล้วก็นั่นนี่ครับ ที่นักสะสมเขาให้ดูครับเขาบอกว่า ความสวยงามอยู่ตรงไหนก็อยู่แค่ 2-3 จุดแค่นั้นนะครับแล้วก็ตัวหนังสือครับ เรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างขอบเฟืองครับสำหรับเหรียญนี้นะครับจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็คมชัดเจ๋วไหมสำหรับขอบเฟืองนะครับ นี่ครับปิ๊กกำลังขอบเฟืองแล้วนะครับ ดูใกล้ไปเลยครับ นี่ครับสวยงามกันนะครับสำหรับขอบเฟือง ขอบเฟืองจะเรื่อยๆโอ้โห พอชมปุ๊บก็เห็นรอยบุบรอยบี้ปุ๊บเลยครับเบลอเบล่าเลยครับเนี่ยใหญ่มากเลยครับเนี่ย มันหลุดมือหรือไงไม่รู้เนี่ยหล่นลงพื้นมันกระแทกพื้นมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับเห็นรอยบุบเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆดูสิครับว่าจะเป็นการแบบไหนมั่ง ก็มีเยอะครับรอยบุบรอยบี้ครับแต่การสึกหรอไม่เท่าไหร่ครับการสึกหรอยังไม่เท่าไหร่ครับท่านก็ยังเห็นชัดเจนอยู่สำหรับขอบเฟืองสำหรับเรียบนี่ครับเห็นชัดเจนอยู่นะครับบางเหรียญนี้ไม่มีขอบ เฟืองเลยนะครับสำหรับบางเหรียญที่ผมเท่าที่ผมสังเกตมาหรือว่าได้มานะครับท่าน โอเคอยู่นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับเนี่ยนี่ครับด้านหลังครับเห็นชัดเจนนะครับ ประเทศไทย อักษรบิว3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านพ.ศ. 2537ครับท่าน สำหรับปี2537นี้ไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับท่าน คงจะประดิษฐ์เยอะน่าดูครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย150,598,831 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ150,598,831 เหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะมากครับท่าน ในระดับ UC ก็อยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน100 บาทเลยนะครับสำหรับ UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ20 บาทถึง25 บาทเท่านั้นเองนะครับ